พระอนุรุทธเถระเสาหลักแห่งพระพุทธศาสนา
พระอนุรุทธเถระถือกำเนิดในเมืองกบิลพัสท่านเป็นโอรสของพระเจ้ามิโตนะ พระอนุชาธิราชของพระเจ้าสุทโธนะ มีพระเชษฐาร่วมพระอุทรคือเจ้าชายมหานามะ และกนิษฐาคือนางโรหินีเจ้าชายอนุรุทธะเป็นบุคคลที่ได้รับการเอาใจเป็นพิเศษ เมื่ออยากได้อะไรก็มักจะได้ตามประสงค์ทุกครั้ง วันหนึ่งเจ้าชายอนุรุทธะกับบรรดาศากยกุมารทั้งหลายเล่นลูกกุพนันกันตามประสาเด็กปรากฏว่าอนุรุทธะแพ้ตลอดจึงได้ส่งคนไปเอาขนมจากพระมารดาพระมารดาได้จัดขนมให้ถึงครั้งพอครั้งที่พระมารดาบอกว่าขนมไม่มีคนไปรับขนมจึงทูลว่าขนมไม่มีอนุรุทธะก็บอกให้ไปเอาขนมไม่มีมาเนื่องจากไม่รู้ว่าไม่มีคืออะไร พระมารดาได้ยินรายงานดังนั้นจึงคิดว่าจะต้องให้บุตรตนรู้ความจริงว่าขนมไม่มีคืออะไร จึงทำอุบายด้วยการเอาถาดเปล่าครอบด้วยถาดอีกใบแล้ว สั่งให้คนนำไปให้โอรสของตนเทวดาที่รักษาพระนครทนไม่ได้ที่จะให้เจ้าชายอนุรุทธะเห็นถาดเปล่าจึงเอาขนมที่มีรสอร่อยที่สุดใส่ลงไปในถาดพอเปิดถาดกลิ่นอันหอมหวนของขนมทิพย์ก็โชยไปทั่วเจ้าชายน้อยเสียพระทัยมากกลับต่อว่าพระมารดาว่าไม่รักตนเมื่อพระมารดาว่ารักยิ่งกว่าชีวิตของตนเสียอีกอนุรุทธะจึงกล่าวต่อว่ามารดาว่าแล้วทำไมไม่เคยเอาขนมที่มีรสอร่อยให้ตนรับประทานเหมือนเช่นวันนี้เมื่อพระมารดาทราบจึงได้รู้ว่าอาจเป็นเพราะบุญญาบารมีของโอรสตนก็ได้จึงได้แต่นิ่งเง นิยบอยู่ ต่อมาเมื่อเจ้าชายแห่งสายวงศ์และโกริยวงศ์อันมีเจ้าชายภัททิยะและพระคุปราบอยากบวชตามพระพุทธองค์เจ้าชายมหานามะจึงกล่าวว่าในตระกูลควรมีใครสัก